สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยพิเศษปกติมาฝากนะจ๊ะของวันที่ 28 เนาะก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 27 ก่อนนะจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วันที่ 27 เราให้รูด 3 กับ 6 เนาะ3 กับ 6 ของเรามาหรือเปล่านะคะ3 มา 3 กับ 6 ของเรา 6 ของเรามาทั้งบนล่างปกตินะตรงสูตรอยู่นะทุกคนนะ เข้าตรงสูตรนะเอาที่ตรงสูตรนะ15 35 65นะคะตัวเจาะเด่นของเราไม่มานะคะ15 35 65มาที่31 61 60นะคะมาที่61ของเรานะคะมาตรงนอยนะ มาที่ตรงนอยอยู่นะ ปกติ ล่างนะจ๊ะ เข้าที่ตรงนี้นะเมื่อวานนี้นะเห็นไหมตัวชอบเด่นก็ไม่มาเห็นไหม ขอทุกคนพิจารณาให้ดีนะส่วนตัวกันของเรานะคะ103 36 103 36ไม่มาแต่มาที่ VIP 3 ตัวเลยนะทุกคน มันก็มาได้นะทุกคน VIP น่ะ เขียนให้ดูเป็นสถิตินะคะทุกคนนะVIP นะ บน มันออกเมื่อวานนี้013ให้ที่103ให้ทำให้เป็นสถิติไว้ เผื่อทุกคนย้อนกลับมาดูนะ ของเราสามารถไป VIP ได้นะทุกคนก็ ให้พิจารณาตามที่มาตรวจให้นะตามที่ แม่หมอมาตรวจให้นะคะ ก็ วันนี้เราจะได้คู่ไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยทางของวันที่28นะจ๊ะ เป็น ฮานอยพิเศษปกตินะจ๊ะ วันนี้ให้รูดที่ รูดเด่นนะ ให้ที่3แล้วก็6นะ ให้3กับ6ให้เด่นที่30 31 35นะทุกคน ให้ลองที่ ลองที่60 61 65นะทุกคนนะ เขามีตัวกันให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะทุกคนนะพิจารณาให้ดีก่อน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกครั้งนะจ๊ะ ตัวกันของเรานะคะจะให้ที่510นะทุกคนนะ350แล้วก็8 9 0ทุกคนอย่าลืมตัดเล่นนะคะ วันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะตัวกันของเราแต่ก็อย่าลืมตัดเล่นนะจ๊ะ ตัวที่ วันนี้ชอบมากที่สุดในสูตรของ พิเศษปกตินะคะในวันนี้ก็คือ ชอบมากที่สุดก็คือ คู่นี้นะจ๊ะ แล้วก็ คู่นี้ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ ก็จะพยายามทำเต็มที่ถ้าใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดได้ลงแนวทางดีๆให้ทุกคนได้ดูในทุกๆวันยกเว้นวันพระเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะหยิบจับคู่ไหนก็ขอให้เฮงปังๆรับโชครับทรัพย์เข้ากระเป๋าวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า